สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาอัปเดตบอนสีที่บ้านของเรานะคะ เมื่อใหม่หัดเลี้ยงบอนสีนะคะ เริ่มเลี้ยงมาได้ จะครบปีแล้วนะคะ เริ่มจะจำวันเดือนปีไม่ค่อยได้แล้วนะคะ จะพาท่านมาชมต้นแรกที่เราเริ่มต้นเลี้ยงบอนสีก็คือ ต้นแรกก็คือฮกหลงต้นนี้นะคะ อาจจะจำวันเดือนปีที่ได้มาไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าน่าจะครบปีแล้วค่ะ ไม่เคยได้เกินสามใบสักทีเลยค่ะ อยากมากก็สองสองใบนะคะ หนักๆเข้าตอนนี้ก็เหลือใบเดียวแล้วนะคะ ฮกหลงค่ะ คือบ้านเราไม่มีบอนเทพนะคะ มีแต่บอนบ้านๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะมาอวดนะคะ ก็เลย อวดบอนบ้านๆนี่แหละค่ะ เพราะว่าบอนเทพเทพเรายังไม่มีนะคะ ยังยังเลี้ยงไม่โตแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าจะโตไหมนะคะ ต้นที่สามก็คือต้นนี้นะคะ มีความรู้สึกว่างามกว่าเพื่อน งามกว่าเพื่อนเลยนะคะ ต้นนี้ได้ได้มาเขาก็โตแล้วนะคะ อันนี้อายุอาจจะไม่ถึงปีนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ สำหรับต้นนี้ก็เคยถ่ายให้ท่านได้รับชมครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็ยังสวยนะคะ สวยสะพรั่งอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็แข็งแรงมากค่ะ แข็งแรงกว่าเพื่อนพอ มีมีมีเขานี่แหละค่ะ พอได้แต่ชื่นใจหน่อยนะคะ เวลามาดู บอนสีบ้านเราก็ได้ชมแต่เขาเป็นหลักนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆสำหรับบ้านเราค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ สตรอเบอรี่ของเรานะคะ เริ่มจะจำวันเดือนปีที่ได้มาไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า เขาก็ ไม่ไม่สีไม่สวยเหมือนตอนได้มาครั้งแรกค่ะ แต่เขาก็ออกใบให้เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าสีไม่สวยพยพยายามห่อถุงอยู่ เขา สีซีดค่ะ สีไม่ค่อยสวยแต่ใบเยอะอยู่นะคะ จำวันเดือนปีเกิดของเขาไม่ได้แล้วค่ะที่ได้มาค่ะทอแสงนะคะ ได้มาก็ ไล่ๆกันประมาณสัก ห่างกันประมาณ สักเดือนหนึ่งนี่แหละนะคะ ระหว่างระหว่างทอแสงกับสตรอเบอรี่ค่ะ ทอแสงนะคะ ตอนเราได้มาก็ มีมีใบเดียวนะคะ ตอนเราได้มามีใบเดียว ตอนนี้เขาก็มีเพิ่มให้ห้าหกใบค่ะ มีใบเพิ่มขึ้นมาห้าหกใบแต่ว่าก็ ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดูลักษณะต้นเขา เล็กๆค่ะ ไม่แข็งแรงผอมๆนะคะ แต่ว่าก็ห่อไว้ค่ะ ห่อถุงไว้นะคะ อายุอานามก็พอๆกับสตรอเบอรี่ต้นนี้นะคะ เราคิดว่าเป็นตัวเทพของเราที่สุดในบ้านก็คือตัวนี้ค่ะ ไกรทองประเสริฐค่ะ แต่ว่าได้มานานนมกว่าเขาเพื่อน หลายเดือนแล้วนะคะ จำวันเดือนปีไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ก็ยังได้แค่สองใบเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเขาก็ ก็โตขึ้นให้อยู่นะคะ โตให้อยู่ แต่ว่า ยังไม่มี ยังไม่มีหลอดใหม่มาให้เลยค่ะ ก็ยังมีสองใบอยู่อย่างนี้นะคะ ก็ พยายามห่อไว้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะโตได้อีกขนาดไหนนะคะ คือ เท่าที่มีคือว่าเทพที่สุดในบ้านเราแล้วนะคะ ไกรทองประเสริฐค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ได้มาไม่ถึงเดือนนะคะ สวยมากๆค่ะ นกสุดแสวงค่ะ ตอนได้มาคิดว่าเขาเป็นตัวเทพนะคะ รีบซื้ออย่างเร็วเลย เห็นว่าเขาสวยสีแดง ดูลักษณะท่าทางเขาก็แข็งแรงค่ะ เลยได้มาสีสวยมากๆ สีแดง สีแดงสดเหมือนกับน้ำอะไรนะคะ เฮโรบอยค่ะ สีแดงมากสวยมากค่ะ ได้มายังไม่ถึงเดือนนะคะ ก็ได้แต่ชื่นชมเขา ขอให้ภาวนาให้เขาโตขึ้นกว่านี้นะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกได้ว่าเขาก็โตขึ้นนิดหนึ่งอยู่นะคะ จาก จากที่เราได้มา รู้สึกว่าใบเขาก็ใบใบใหญ่ขึ้นนะคะ สีแดงสดสวยมากค่ะ นกสุดแสวงนะคะ นกสุดแสวง สีแดง เหมือนน้ำเฮลูบอย สีสวยมากค่ะ กระถางนี้เราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เราไปซื้อต้นไหนมาเขาก็ มักจะแถมต้นเล็กๆมาให้เราอย่างนี้ค่ะ เขาก็แถมต้นเล็กต้นน้อยมา เลย เอามารวมกันไว้ค่ะ เป็นนกกระทาแล้วก็ นกกระทาแล้วก็อะไรนะ ไกเซอร์นะคะ เป็นของแถมนะคะ ที่เจ้าคนขายเขาก็แถมให้มานะคะ ต้นนี้เขาก็แถมให้เหมือนกันนะคะ เราได้แต่ของแถมมาเลี้ยงค่ะ แต่ก็พยายามจะเลี้ยงให้เขาโตแหละ ไม่รู้ว่าเขาจะโตได้ขนาดไหนนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ ก็จะมีแต่บอนบ้านๆให้ท่านได้ชมนะคะ ยังไม่มีบอนเทพๆเหมือนสวนใหญ่ๆเขานะคะ แต่ก็ อยากเลี้ยงนะคะ อยากเลี้ยงดูเหมือนคนอื่นเขามั่งนะคะ คนบ้านๆนะคะ ก็เลี้ยงแต่บอนบ้านๆค่ะ บอนเทพๆก็ไม่มีกำลังซื้อนะคะ บอนเทพๆเขาแพงค่ะ เราก็เลยจะเลี้ยงแต่บอนบ้านๆ สำหรับคนบ้านๆเลี้ยงบอนบ้านๆ ก็โชว์บอนบ้านๆของเราค่ะ ขอกำลังใจสำหรับคนบ้านๆเลี้ยงบอนบ้านๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ